Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้มาดูความน่ารักของซุปตารุ่นเล็ก ที่ต้องมาเล่นเกมกับซุปตารุ่นใหญ่
ไม่ระเบิด
มาแบบ ที่เป็น
ห่าน
นี่แล้วมันอย่างเงี้ย
กระดกก้นแม่ก้นกระดก
แล้วมาดูการใบ้ท่าสุดล้ำของสองยายหลาน ที่ใครก็ทำไม่ได้นะแบบนี้
ได้แต่คำยากๆเออปิงปองทำถูกแล้วนะ จริงๆปิงปองทำถูกแล้ว
ใช่
เอาใหม่ เขาเกิดไม่ทันเพลงนี้ปิงปอง
เอเลี่ยน
จอจาน
จรวดจรวด
วันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 18:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus